จกเลย นี่ครับจกเข้าไปเลย นี่ จกเข้าไปเลยครับ มาแล้ว มาแล้วครับออกมาแล้วครับ ครับพี่น้อง ยอดครับ มาแล้วครับโอ้ ระยะฟุตหนึ่งนะครับมึงต่อบนเขาหั่งนะครับ มึงมาแต่หากินออกไป ครับผม เขามาครับนี่ครับออกไป ต่อบนเห็ดหั่งนะครับใส่งานนี่หน่อยก่อนแล้วขึ้นมาติดใส่งานใหญ่เด้อพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง วันนี้บ่าวตุ้มพาพี่พาน้องมาเอาต่อหัวเสือหั่งที่เฮาเจอกันไว้นะครับอยู่ต้นกระบกนั่นเนาะ ว่าน ฝนตกนะครับเอาบ่ได้เนาะ ฝุ่นครับน้ำแห้งไหล ครับอยู่ต้นกระบกต้นนี้นะพี่น้อง ไปครับ ว่านพาพี่น้องมานี่น้ำมันบ่มีเลยเด้อรถนี่ มันนี่น้ำเต็มเลยครับพุ่นนะ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับพุ่นครับ เห็นไหมพี่น้อง ไปเจอกันเบื้องต้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวบ่าวตุ้มสิตีถ้อยก่อน ตีถ้อยแล้วลงมาใส่สุดนะครับ ตีถ้อย ขึ้นไปนิดนึงนะครับ นี่นะครับพี่น้อง ขึ้นไปแล้วครับ1 2 3 4 5 6 7 8ถ้อยแล้วครับแต่เป็นถ้อยตะปูหาเด้อพี่น้องอันนี้ ยังไม่ได้ใส่สุดเด้อพี่น้องลักษณะของคือต้นไม้เพิ่นต้นใหญ่เนาะพี่น้อง มันบ่สะเทียน ห้างตอเนาะ เขาสิบ่ลงมานะครับห้างตอหัวเสือ ถ้าบ่สะเทือนเนาะแต่ถ้าขึ้นไประยะใกล้ จังซี่ก็อันตรายนะครับ สวัสดีบนต้นพี่น้องฮอดแล้ว เมื่อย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  ตีถ้อยขึ้นมาเนาะครับ นี่ครับฮอดแล้วยังอยู่ว่าเดียวกับฮอดต่อครับนี่ ทางบักง่ายเลยพี่น้อง เดี๋ยวหาทางขึ้นดีๆขึ้นไม่เหยียบนี่นะครับ ขึ้นไปเลยก็จะใส่แห้งหลายเกินไปบ่ เดี๋ยว ถ้าตีถ้อยก็จะขึ้นง่ายเนาะพี่น้องเนาะใส่ถ้อยเข้าไปอีกดอกหนึ่งตรงนี้เนาะ โอ้ เอาเสื้อไม้ก่อนพี่น้องเอาพัดลมก่อนพัดลมไปข้างหลังมันหันหน้าใส่พัดลมครับ ใส่ได้หลายเด้อครับพัดลม บ่ให้เฮาหอบเนาะครับ เมื่อยอยู่แต่ว่ามันก็แบบบ่ใจขาดนะพี่น้องมันก็ ใส่ได้หลายครับ <sighs> ขั้นตอนก็คือ ขึ้นไปนั่งงานนี่เนาะพี่น้อง นั่งแล้วเฮาเอาสอบสวมเลยสวมเลยแล้วเฮาก็เลื่อยลงใส่กระสอบย้อนเสียกเลยครับ บ่าวตุ้มเตรียมกระสอบใหญ่มาแล้ว เอาลงมาทั้งนี้เลยพี่น้องไปแกะอยู่ลุม ไปลุยกันครับผม ครับ ขึ้นมาฮอดแล้วพี่น้อง ระยะฟุตหนึ่งนะครับเมืองต่อเพิ่นเขาหั่งนะครับ เมืองมาแต่หากินออกไป ครับผม ต่อเพิ่นเฮ็ดหั่งนะครับใส่งานี่หน่อยก่อนแล้วขึ้นมาติดใส่งาใหญ่เด้อพี่น้อง นี่ครับ เฮาจะเอากระสอบสวมไต แล้วก็เอาเลื่อยงานี่เนาะกันใหญ่เด้ จากงานี่เนาะครับมาหุ่มมาสีครับผม โอ้ใหญ่เด้พี่น้อง ไปลุยครับ ตกเลย นี่ครับเข้าไปเลย นี่ตกเข้าไปเลยครับ มาแล้ว มาแล้วครับผมมาแล้วครับ ต้อง โอ้ครับพี่น้อง ยอดครับ มาแล้วครับผม ครับ ไปครับ ไปครับ ลง ลงแล้ว ครับเลย เรียบร้อยครับผม มีแต่น้ำ เรียบร้อย ไปครับ ลงครับ แดดรถแล้วสิยุ่งครับพี่น้อง เต็มที่แล้วก็ลง เจอกันข้างล่างเด้อพี่น้อง ช่วงนี้มันเสียวครับผม โอ้ ถือว่าสวยงามเลยพี่น้องเนาะ โอ้ย คักคักคักรอบนี้ ไม่มีแตกเลยครับ กูดกูดกูด แกะครับ ใส่กระสอบพี่น้อง ใส่กระสอบขาว กลับบ้านครับ โอ้ แตกแตกแตกตรงนี้ มันมีกิ่งใหม่ออกมา แตกตรงนี้ มีกิ่งออกมาเหรอ ครับพี่น้องโอ้ ปัดแม่มันออกแล้วครับ โอ้สวยงาม สวยงาม ใส่พร้อมเลย โอ้แตกจ้อย <laughs> เอา งัดดีกว่าพี่น้อง แตกก็แตกมองเลย ได้ เอาได้ โอเค แม่ตัว ลืมๆเลย โอ้ คักแล้วนี่ โอเค เหลือนิดหน่อย จบภารกิจครับผม เรียบร้อย ครับพี่น้องก็จบภารกิจไปเนาะครับผมสำหรับต่อห้างไงห้างนี้เนาะก็ถือว่าไงได้บ้านบ่าวตุ้มซ้ำนี่ครับพี่น้อง กลับบ้านกันครับ บ้านบ่าวตุ้มฝนตกดีเด้อพี่น้องเมื่อคืนก็ตกเมื่อคืนนะครับน้ำรวดครับผมน้ำหลากครับผม น้ำหลากป่าแล้วครับ บ้านบ่าวตุ้ม ฝนตกดีแห้งพี่น้อง ทางบ้านพี่น้องเป็นจั่งใดน้อฝนตกดีบ่น้อ ฝนดีคือบ้านบ่าวตุ้มบ่ โอ้ห้างนี่ก็ถือว่าใหญ่เด้พี่น้องเนาะใส่ได้เลยครับ ได้มาเลย บ่มีอันแตกเลยล่ะได้มางามครับ ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ โอ้ได้หลายอยู่ คุ้มค่าขึ้นอยู่ครับ ห้าง ประมาณแล้วโลกว่าพุ่นล่ะ มีทั้งหมด1 2 3 4
ตัวแม่เด้
อ๋อ
โอ้ยมันถอดได้
ความเจ็บไม่หายไป ความใหญ่คงอยู่ <laughs> ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็จบแล้วนะครับจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับพี่น้องเพื่อบ่พลาดชมคลิปใหม่ๆของบ่าวตุ้มครับผม คลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ